เจ้าว่าปลาหยัง ปลาซิวเนาะ
ซิวซิวกับปลาตะเพียน
ปลาซิวกับปลาตะเพียนพุ่นเด้เด้เด้ปลาตัวใหญ่ปุ๊บปั๊บลงหั่น
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ เออปวดปวดให้บ่พุ่น ปวดปวดให้บ่พุ่น
เออ
ปวดปวดให้บ่ปวดปวด
ใส่ พุ่นน่ะ
เออ
ก็สมพ่อเขามาหากินแล้วเนาะ
บ่ธรรมดาเด้
อืม
ปวดปวดให้บ่
อืม
คู่หลังคนคนคนอยู่
เออ
ปวดอะเห็นบ่
พุ่นน่ะ เห็น ก็สมพ่อเขามาหากินแล้วเนาะมันมีมันมีป่าใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
อืม แต่เนี่ยมันเนี่ย
บ่อนบุบบับบุบบับอยู่
เรื่องมันดีหางกล้วย
เจ้าว่าแม่นเราเอามาเลี้ยงได้จังไดหรือมันมาเองบ่
ปวดปวด
หึ
หัวโลนน้ำเพิ่นแล้ว
ข้อยว่าเราสิเอามาปล่อยไว้อยู่เดะมันก็สิยังแน่เนาะ
อืม อืม
พุ่นน่ะปลาซิวมันปลาซิวหางแดงบ่ข้อยว่าแม่นอยู่เดะ พุ่นพุ่นพุ่นบ่อนอยู่ไกลพุ่นเห็นบ่
มันจะขึ้น
อืม อืม ก็ซั่นพ่อเขาเคยมาหาเขาก็มาหาเนาะจั่งซั้นเนาะ เขาก็มายามเราบ่อยู่เราเบิ่งทรงยามยามเราบ่มา
อืมขึ้นขึ้น
อืม เอา หาอยู่หากินบ่ว่ากันดอกอืม
พุ่นพุ่นพุ่น
อืม ว่าแต่เพิ่นให้ก็เอาไปกินโลดพุ่นน่ะพุ่นน่ะขาวเปลือเปลือนี่เฒ่ามึงเด้อว่าหั่นใน
อืม อืม
เออ น้ำก็อัน ว่าหันเหลืองเนาะน้ำมันหลายบัดมันก็เป็นสีเก่าแล้ว อืม ว่าหันน้ำเต็มสาพี่น้องคุณเอเล่ว่าหันบัดนี้เป็นสีเก่าแล้วนะน้ำเป็นสีสี
อืม
สีเขียวๆคือเก่าแล้ว
ปวดอืม
แล้ว ว่าสิบ่ขึ้นเป็นสีนี้เอาพุ่นน่ะปลาบ่อน อืม
เกิดมากเลย
อืม
ขี้เงียตกตะกอนก็ใสเขา
พุ่น อันนี้ก็ภูเขาพี่น้องเขาภูพาน เขาภูพานจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะนี่ก็ได้ ก็ซ้ำอยู่ภูเนาะตีนตีนภู ยุ่งก็หลาย อืมก็มองหากินเนาะ เราอยู่พุ่นละจังค่อยสิบ่มีผู้หาหรือจั่งใดก็บ่จักนำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นหากินไป เฮาคือสิบ่คือดอกหากินบ่เก่ง <laughs> หา หากินบ่ค่อยหมาน อืมได้ได้ได้แต่อ่อนซ่อนแหละพี่น้องหากินบ่ค่อยหมานดอกสองเฒ่านี่ คนน่ะยุบยับยุบยับอยู่ปลา ใกล้สิค่ำแล้วกลับบ้านก่อนค่ะยุงก็เยอะไม่รู้มาจากไหนยุงก็ได้ ปลาก็ยุบยับยุบยับจนมากินเนี่ย